นี่นะ อ่าผมคิดว่ามืออื่นเนี่ยแม้ เขาต้องรับแขกอยู่ข้างนอกเพราะคนหลายแท้มือแห่นะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็จะไม่แห่แก้บนน้ำอาจารย์เด้อนะครับผู้ใดว่ามีดวงนะครับ อ่ะก่อนที่จะบอกก่อนที่จะจบพิธีกันก็คือว่าผู้ใดว่าขั้นมีโชคลาภเนี่ยตรงปู่องค์ดำเนี่ยให้เขาไปขอเวลาขอบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปน้ำ นะครับเนาะงวดก่อนปูแล้วบอกว่าอยากบักขามหวานแต่ที่บักขามหวานหล่นเลยนะครับเออนะกลับไปบนบนเอานะครับเนาะส่วนผู้ใดดวงบ่ดีอีหลีเนี่ยเช่นเขาถือมาทิพกว่างวดนี่เจ้าของบ่คันถือจักงวดเลยกับมีนี่หรือว่าหัวก็เห็นเคยเห็นผมเห็นว่ามันเป็นไผเนี่ย ให้เขาไปขอขมากรรมก่อนครับไปบ้านเปิด YouTube ขึ้นพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะเพราะว่าผู้ลังคนเนี่ยก็ จะเฮ็ดกรรมอย่างแน่มันบ่ล่ะเออด่าผัวแน่ด่าลูกแน่ยังไงบ่พื้นไอ้เฮี้ยนจังเหี้ยก็เป็นบาปเป็นกรรมเขาก็ตัดกรรมเอานะครับจะได้มีโชคมีลาภแม่ YouTube ข่อยแต่ละคน ปีนกกไม้ก็มีบาทเนี่ย เออ อ่ะ
ไอ้นายกิ่งไม้หักลงมา
อนุโมท อนุโมทนาบุญนะครับกับนายคำพูนเที่ยงดาพร้อมครอบครัวนะครับจาก อ่าสุรินทร์นะครับ ห้าพันบาทนะครับสาธุน้ำกันนะครับเด้อ กะว่านี่กะ มีแต่คนถือหลายครับแมน เดี๋ยวนี่รออาม่ากันนานเนาะ เดี๋ยวรอเจ้ารอเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่นี่อาม่าเราแปดสิบเก้าปีงวด สี่สี่หกอ่ะเราถือสามล้านอ่างวดนี้ผมคิดว่า กับว่าน่าจะต่ำกว่าหลักล้านนะครับเนาะอาม่านะครับเนาะแปดสิบเก้าปีผมได้เล่านะครับงวดหน้าก็มีแปดแต่ว่าปัญหาคือมันอั้นนะครับบ่ฮู้ว่าจะแก้เกมจังใดนะแต่ว่าก็ ฝากเลขทะเบียนรถในเรื่องหัวก็ซื้อไม่นะครับถือเลขก็เลยได้ซื้อรถ <laughs> เออทะเบียนรถก็อหย่างวะ เจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่าเพื่อใครอยากว่ามีตัวเล่นอีหลีกันซื้อมันละนี่แหละนะครับเนาะเพราะว่า ห้ามันออกเพราะว่าแปดมันซื้อไม่ได้ดอกนะครับ เพราะว่าขนาดในแอปยังก็เป๋าตังเปิดขึ้นกับอั้นเหมือนเลยนะครับเนาะบ่มีเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่มีไผสิถามอย่างบ่เนาะครับคนมันหลายมันห่อนนะครับเนาะ กะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูมื้อนี้เขาจะคอหัวยังไงเหมือนละบัดเนี่ย
เขาว่ามีคนขอหน่อย
เออ จะบ่แขนเคล็ดแล้วบ่
ไม่ขอหน่อย
อาจารย์ขอหน่อยหน่อยครับ
เอฟซีก่อน
น้อยบ่ เดี๋ยวนะช่วงนี้เขาไม่อยากค่อยอยากให้หน่อย
เอาอยากให้
อ่ะบอกให้ฟังซื้อเด้อน้อยนี่
เอาเว้าให้ฟังซื่อ
นะครับเนาะ
เอาใครต้องการน้อยมาเด้อเอาอยู่ตรงไหนน้อยน้อยกันนี่คือ
น้อยนะครับ
เราขึ้นใหม่เนี่ย เอฟซี
ๆ
น้อยหน่อยน้อยน้อย
พอดีว่ามื้อนี้ทีมงานกู้ภัยผมมันเขาไปเตะบอลนะครับก็เลยบ่มีคนซอย ดูแลการจราจรปานใดครับ หกศูนย์เก้าอะไรนะเมื่อวานมันออกปีห้า
ส่งของขวัญให้ได้นะครับ
นอยรุ่นห้านะครับบอกให้ฟังซื่อๆเด้อนี่ ผมมือสั่นเลยเนี่ย
ไม่ได้กินข้าว
เม็ดเดียวก็คือห้าหกหกห้าครับ ห้า ห้าสาม หกสาม ห้าหนึ่ง นะครับฟังอีกครั้งห้าหกห้าสามหกสามแล้วก็ห้าหนึ่งสามตัวมีห้าหกสามกับห้าหกหนึ่งนะครับเนาะ เล่าบคันมีนะครับเด้อ
อ่ะ
เล่นเป็นบ่หาน้อยฟังพี่
บอ
อ่ะ
อ่ะ
มีไผถามยังวะครับผมจะพาไหวปูแล้วมันแออัดนะครับเนาะแต่ว่าก็
นอยนอยนอย มีคนเล่นไหม สงสัยคนเล่นนอยมันอยู่อีกไลน์หนึ่งเนาะ
ดีใจอยู่พี่น้องก็ยังถ่านั่งถ่า เวลาเลขเขาเนี่ย
ไลน์เมื่อกี้นี้โดนตัด
ผมก็ดีใจที่ที่ผมเต้นคักๆเนี่ยผมไม่ได้ถือหลายล้านหรอกครับ ผมดีใจว่านี่แหละผมซอยคนใดนะครับเนาะก็คือยังว่า อ่าจำคำผมไว้เลยถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ นะครับตอนนี้เลขเขาหลายมันกระโดนหลายอย่างเล่นงานนะครับเนาะเรื่องครูเนี่ยอีหยังเนี่ยถามมาย่านเนาะย่านครับยิ่งมื้อนี้ทีมกาดผมบ่ว่างจะคนเนี่ยผมก็คนเท่ากับหลายเนาะจะไผเป็นไผแม่นบ่ล่ะนะครับเนาะปีหกสองนี่ก็อยู่ยากแล้วปีหกสองถึงเผาสำนักไปเดือนนึงนะครับปีนี้ก็ ทำเต็มที่ครับก็อยู่จุดนี้แล้วก็เต็มที่นะครับเด้อเวลาเลขเขาอาจารย์ก็จะป่วยนะครับเช่นงวดเมื่อกี้ก็ป่วยไปโอ้เห็นลูกศิษย์เจ้าของมาไทยกรุงเทพอ๋อ
ใครอยากได้น้อย บ้าง
นะครับ นะอยากรู้ว่าถือทุกงวดว่าไปถามเล่านะครับเล่าหลุดอย่างเดียวเลย
หลุดอย่างเดียว มีเงินก็หลุดได้เนาะ
นะครับหลุดนี่บ่มีพลาดนะครับแล้วก็มีเขามีหลุดนะครับเด้อบ่มีไผหูว่าออกหยังดอกเลขนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเนาะ
คนไหนมีคนไหนมีเงินนี่ก็ต้อง อ่ะไหว้ปู่ค่ะไหว้ปู่
นี่หอน อ่ะเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ
ไหว้ปู่พร้อมกันนะคะพี่น้อง
วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานะคะ
วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ
เมตัน
มหาลาโภ
มหาลา
ปิโยนาคะ ขันธปริตัง
ขันตา
บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่ขอเอายาวๆเด้อเทื่อนี่เด้อปีใหม่แล้ว
เมตตาเมตตาค่ะเมตตาสาธุสาธุ
นะครับเดี๋ยวก็จะเบิกเนตรเลยแต่ว่าเดี๋ยวประชุมกันว่าเฮาเฮาเฮ็ด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวอาจารย์บอกลุกจังลุกเด้ออย่าเพิ่งลุกนะครับเนาะ นะ
อ่ะหน่อยหน่อยออกไปแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปอาจารย์จะเบิกเนตรให้นะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาเนี่ยเฮาหลับตาแล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆ
หน่อยก็จะมีรูดห้านะรูดห้าก็มีหกห้าห้าหกห้าสามหกสามห้าหนึ่งสามตัวก็จะมีห้าหกสามห้าหกหนึ่งนะคะ
นะครับเนาะพอสวดเสร็จอาจารย์จะบอกยืนขึ้นก็จังยืน แล้วก็เดี๋ยว จะเคาะเขาจะเลี้ยงหน้ากระดานไม่ต้องแย่กันเคาะแล้วก็ย่างออกไปได้เลยส่วนใครจะถ่ายรูปก็เบิกแล้วทุกคนก็ยังมาตั้งแถวสองแถวนะครับสลับซ้ายขวาถ่ายเอานะครับเนาะคนหลายมือนี่ก็ขอความร่วมมือกันจักหน่อยนะครับก็อาจจะเฝ้ากันทุกคน แต่ละคนก็อยู่บ้านไก่อยู่สงขลาก็มีนะครับอยู่ใต้ก็มีนะครับเนาะ
สงขลา
อยู่เมืองนอกก็มีนะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ไก่ก็โมไก่ถือหลายก็โมนะ
ไอเดี๋ยวผมเบิกเนี่ย
อ่ะ นะครับเมื่อกี้เห็นแต่ละคนถือซองเดี๋ยวจังหวะมหาอาจารย์จังมอบก็ได้เด้อนะครับเนาะอนุโมทนาบุญนำนะครับเนาะ
อ่ะ คลิปนี้ขอจบก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ